เพื่อนมาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เปิดเข้ามาเลยครับ ตัวนี้ใช้เป็นบาน พี วี ซี นะครับ พี วี ซี สีขาวเปิดเข้ามาเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับห้องน้ำบ้านหลังนี้ครับผม โอ้โห เก๋ไก๋กันเลยทีเดียวครับ ก็ได้แบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งเหมือนเดิมครับ ก็ผมจะขอรีวิวในส่วนของโซนแห้งก่อนนะครับ ประกอบไปด้วย ชักโครกนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ใช้เป็นแบรนด์มอกระดับโลกอีกแล้วครับคอตโต้ครับผมใช้เป็นแบรนด์คอตโต้นะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตัวอ่างล้างหน้าก็เป็นเซตนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็ ในส่วนนี้เป็นกระจกนะครับ กระจกเงาแล้วก็มีชั้นวางของได้นิดหน่อยนะครับผม ก็สายฉีดนะครับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับของแท้เช่นเดิมครับ เช่นเคย ในส่วนนี้เป็นแผงกั้นระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ อ ขออนุญาตรีวิวกระเบื้องก่อนนะครับ กระเบื้องพื้นนะครับใช้เป็นสีเทานะครับ สีเทาผิวหยาบนะครับ แล้วก็ ปูขึ้นมา ประมาณหกสิบเซนนะครับ เป็น กระเบื้องสีเทาเข้มนะครับ แล้วก็ตัดด้วยโมเสสนะครับ โมเสสแบ่งครึ่ง แล้วก็ ขึ้นไปเป็นสีขาวนะครับ เพิ่มความสว่างให้กับห้องนะครับ สีหินอ่อนขาวนะครับผม โอเคครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมารีวิวส่วนเปียกนะครับ ส่วนเปียกหรือโซนอาบน้ำกันเอง กันนะกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นราวแขวนผ้านะครับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ของแท้แล้วครับผม ในส่วนของโซนเปียกก็ประมาณนี้เลยครับ เราจะ ตัวผนังตัวนี้นะครับ เราจะใช้เป็นกระเบื้อง ลายหมากรุกนะครับ หมากรุกเทาสลับขาวนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็เป็น ฝักบัวอาบน้ำนะครับ เก๋ไก๋กันเลยทีเดียวครับสแตนเลสของแท้เหมือนกันครับผม รุ่นโมเดิร์นครับฝักบัว แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นของสัมมนาคุณจากทาง พี แอนด์พี Home Design นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็เป็นยี่ห้อชาร์ปครับ แบรนด์มอกระดับโลกเช่นเคยนะครับผม ในส่วนนี้ก็จะเป็น ชั้นวาง แชมพูแล้วก็ใส่สบู่ได้นะครับผม โอเคครับ ตัวนี้นะครับเปิดออกมาในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของซักล้างนะครับ ซักล้างเปิดมาเลยครับ ซักล้างก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ลงบันไดมาสามขั้นก็จะเป็นฟุตบาทรอบบ้านนะครับ ก็เช่นเคยครับสำหรับทีมงาน พี แอนด์พี Home Design ก็ของสมนาคุณลูกค้าครับ ถังน้ำขนาดพันลิตรนะครับ แล้วก็ ปั๊มน้ำ แบรนด์มอก็ระดับโลกเช่นเคยครับ ฮิตาชิครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ บ้านทรงปันหยาหลังนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ คงจะชอบไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจติดต่อสร้างบ้านรีโนเวท ต่อเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ช่างหน่วยนะครับ พี แอนด์พี Home Design ตาม ไอ ดี Line Facebook แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นให้ข้างบนนี้นะครับ งานคุณภาพราคามาตรฐานต้อง พี แอนด์ พี Home Design ขอบคุณครับ